สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปนี้จะเป็นการที่ครูพิชชี่จะมาสอนทา Rubber Base นะคะ ของแบรนด์ SIRIMONGKOL โดยตรงเลยนะคะ เนื่องจากแบรนด์เขานะคะ มี Rubber Base หลายสีนะคะ วันนี้ครูจะใช้เป็น Rubber Base เบอร์ 2 นะคะ เป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ สีชมพูสวยๆ หลังจากที่เราต่อเล็บอะไรเสร็จแล้ว เราก็ปัดฝุ่นเช็ดฝุ่นนะคะ แล้วก่อนที่จะไปทา Rubber Base นะคะ เราก็ต้องทา Primer pH Bond อีก1ครั้งนะคะทาลงบนเล็บปลอม PVC เลยนะคะ ด้วยเทคนิคของครูนะคะ ครูจะใช้เทคนิคนี้นะคะ หลังจากที่เราทา primer เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทา Rubber Base กันเลย วันนี้ครูใช้ Rubber Base เบอร์ 2 อย่างที่ครูบอกไปนะคะ ครูจะวาง Rubber Base ที่ตรงกลางเล็บก่อนนะคะ แล้วก็ดันขึ้นมาที่ปลายเล็บนะคะ ต้องใช้คำว่าดันลงค่ะ ดันลงมาที่ปลายเล็บแล้วค่อยๆดันขึ้นไปที่โคนเล็บนะคะ ในกรณีการใช้ Rubber Base นะคะ เราจะใช้พู่กัน liner ควบคู่กันไปด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะวาง Rubber Base นะคะ เน้นที่โคนนะคะทุกคน ขออภัยในความพู่กัน liner พังนิดนึงนะทุกคน เราจะใช้พู่กัน liner ในการเกลี่ยเพื่อให้ขอบสวยนะคะ โคนสวย โค้งสวยนะคะทุกคน เกลี่ยให้ Rubber Base เนี่ยเนียนเข้าไปกับเล็บจริงเลยนะคะ ถ้าช่วงปลาย Rubber Base เยอะเกิน ทุกคนก็สามารถที่จะตัด Rubber Base ออกได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นครูก็จะใช้ไฟล็อกอะไหล่นะคะ มาช่วยล็อก Rubber Base เพื่อไม่ให้ไหลนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกเล็บแล้วเข้าอบทีเดียวนะคะ 60 วินาที ไฟล็อกอะไหล่ทุกคนก็ต้องชาร์จให้เต็มด้วยนะคะ การที่ทา Rubber Base นะคะ เราจะไม่กดพู่กันเยอะนะคะ เราจะทาบน Rubber Base นะคะทุกคน เราสามารถที่จะทาเบาๆนะคะ ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ Rubber Base เนี่ยเนียนสวยนะคะทุกคน แล้วเราก็ใช้ Rubber Base มาที่ช่วงโคนนะคะ เพื่อให้โคนของ PVC กับเล็บจริงเนี่ยเนียนสวยนะคะทุกคน สามารถทำเทคนิคนี้ได้นะคะ แล้วก็จะช่วยให้สีติดทนนานด้วยนะคะ ทุกคนดูตามคลิปที่ครูพิชชี่นะคะทำให้ดูได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าอบนะคะ 60 วินาที คลิปนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่ครูสอนในเรื่องของการใช้ Rubber Base เป็นหลักเลยนะคะคลิปนี้ ซึ่ง Rubber Base เขาสีสวยมากนะคะทุกคนสามารถทาแทนสีจริงได้เลยนะคะวันนี้นะคะครูพิชชี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับครูพิชชี่สอนทำเล็บจังหวัดสระแก้วและแบรนด์ SIRIMONGKOLNAIL นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคน